เราจะต้มน้ำกับ ข้าวสวยนะคะ น้ำ5 ลิตรนะคะ โดยประมาณ เดี๋ยวใช้ไม่หมดก็ ค่อยว่ากัน ในระหว่างที่ต้มข้าวเราจะมาคั้นผักกันนะคะ เราจะคั้นในนี้นะคะ ในถาดนี้ ผักเสี้ยนที่ล้างไว้นะคะ เราจะแบ่งมาคั้นทีละนิดค่ะ มันจะได้ คั้นง่ายนะคะ วิธีการก็เหมือนปีที่แล้วนะคะ เราจะคั้นกับเกลือนะคะ เกลือรสเห็ดค่ะ เราก็จะใส่ทีละนิดนะคะ เป็นเกลือป่น ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็คั้นค่ะ คั้นให้ผักมันช้ำนะคะ นวดให้มันช้ำ บีบนวดให้ช้ำ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างน้ำออกสัก2น้ำนะคะ ขณะที่นวดกลิ่นกระเทียมก็ออกมานะคะ เนี่ยบีบเบาๆก็ช้ำละ แป๊บเดียวช้ำละ พอเขาแก่ตัวไปเรื่อยๆจากใบที่ เป็นสีม่วงนะคะ ออกแนวม่วงๆ เขาก็จะเขียวไปเรื่อยๆนะคะ อย่างตอนเนี้ยวันนี้ที่เก็บได้วันนี้ก็จะเป็นออกสีเขียวนะคะ เขียวมากๆ เพราะเขาเริ่มโตมาเรื่อยๆ พอแก่ก็จะออกเขียวอ่อนๆด้วยซ้ำนะคะ ไม่เข้ม ดอกสีขาวนะคะ คล้ายๆดอกหัวไชเท้า เวลาคั้นก็อาจจะรู้สึกปวดหัวนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันแรงค่ะ กลิ่นมันออกตอนคั้น เพื่อนๆหลายๆท่านก็บอกว่าหน้าตาเหมือนใบบัวบกนะคะ ตอนนี้เฉยๆค่ะ ตอนที่ต้นเขาอ่อน เดี๋ยวพอเขาแก่ตัวมาเขาจะเหมือนใบสาบเสือนะคะ ที่มาใช้ห้ามเลือดนะคะ ที่เมืองไทย แหลมๆนะคะ เขียวๆแหลมๆ โอเคค่ะ คิดว่า พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำออกสัก2น้ำนะคะ บีบให้แห้งนะคะ รอบ2 มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการดองนะคะ ก็จะมีเกลือค่ะ เกลือเดิมนะคะ เกลือเห็ด ผักที่คั้นไว้ล้างน้ำไป2น้ำนะคะ ล้างน้ำทิ้ง แล้วก็ข้าวที่ต้มไว้นะคะ จนเปื่อย แล้วก็มีอันนี้ค่ะ โถนะคะ ใช้สำหรับดอง แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ เราจะตวงเกลือลงไป1ช้อนชาก่อนนะคะ ลงไปในข้าวต้มนะคะ แล้วเราก็จะคนค่ะ คนให้เข้ากัน เราจะชิมความเค็มให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก่อนที่จะทำการบรรจุลงขวดโหลนะคะ เค็มค่ะเค็ม แต่ว่าเราจะเพิ่มความเค็มนะคะ เนื่องจากว่าผักค่อนข้างเยอะ เราจะใส่ความเค็มไปอีก1ช้อนชานะคะ 2ช้อนชา แล้วก็คน ชิมอีกค่ะ โอเค เราจะทำการผสมในกะละมังนี้นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้วิธีการเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปอีกนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ ชิมอีกค่ะ เอาน้ำที่อยู่ใต้กะละมัง โอเคค่ะ นี่นะคะ ผักที่คั้นมา เราจะบรรจุลงขวดโหลนะคะ ลงยากอยู่นะเนี่ย กดลงไปให้แน่นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ไปตั้งอยู่ที่ตรงที่ที่มันมีความอุ่นนะคะ ตรงหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย ตรงขอบหน้าต่าง ที่โดนแดด เขาก็จะได้เปรี้ยวเร็วๆนะคะ และนี่ก็คือ ผักเสี้ยนที่ดองไว้นะคะ จำวันที่ดองไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องกลับไปดูในวิดีโอ ที่ถ่ายไว้ตอนดองนะคะ เอาละค่ะ เราจะชิมนะคะ ผักเสี้ยนดอง สีสันได้เลยนะคะ เปรี้ยวกำลังพอดีค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวแบบไม่ต้องล้างน้ำออก แล้วก็เค็มก็พอดีนะคะ ไม่ต้องล้างน้ำออก อร่อยค่ะเพื่อน เปรี้ยวเค็มพอดีเป๊ะค่ะเพื่อนๆ แบบว่ากินเล่นๆได้เลย เปิดมาตักออกมากินได้เลย ไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ หรือว่าถ้าจะเอาไปประกอบอาหาร จะเอาไปผัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถปรุงรสชาติได้อีกไม่เค็มเกินนะคะ โอ้ อิ่มอร่อยค่ะเพื่อนๆ สายๆวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำผักเสี้ยนก็สามารถนำสูตรนี้ไปดัดแปลงใช้ได้เลยนะคะ เกลือสามารถเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เพราะว่า ที่อยู่ในกระปุกนี้ ผักเสี้ยนเท่าที่เห็นแล้วก็เกลือเท่าที่ใส่ไป แล้วก็ข้าวส่วนประกอบทุกอย่างที่ใส่ไปเนี่ยมันพอดีนะคะ เกลือสามารถเพิ่มได้อีกนะคะ ส่วนตัวใส่เกลือน้อย เพราะว่าปีที่แล้วทำมามันเค็มเกินค่ะเพื่อนๆ เค็มเกินแล้วมันไม่อร่อย ปีนี้ก็เลย ลดเกลือลงนะคะ เพราะว่าเวลากินก็จะได้ไม่ต้อง มีความรู้สึกว่ามันเค็มเกิน แล้วบางทีเค็มเกินเราอาจจะต้องไปล้างออกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือเปิดมากินได้เลย ซดน้ำได้ต่างหาก เพราะมันไม่เค็มเกินนะคะ ไงเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทานเผื่อทุกคนแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ